งานแสดงสินค้างานชักพระประเพณีประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ก็จะมีของหลากหลายขาย ไม่ว่าจะเป็นของกินของใช้ของอุปโภคบริโภคมีให้เลือกซื้อสรรหาเยอะแยะ พรุ่งนี้วันที่ สิบเจ็ด ก็จะมีแข่งเรือยาว เป็นประเพณีงานชักพระทอดผ้าป่าแข่งเรือยาวประจำปีจังหวัดสุราษฎร์ธานีเขาก็จะมีจัดงานทุกปี ฝั่งโน้นเกาะลำพูโน่นไงประลัมพิธีเขา
บอกเลยใครสนใจเครื่องตัวไหนเป็นพิเศษนะคะแวะเข้ามาสอบถามได้เดี๋ยวเราจะให้ข้อมูลเบื้องต้นกันก่อนเลยดีกว่าสำหรับเครื่องตัวนี้นะคะ จี เอ็กซ์
ฝั่งโน้นก็จะเป็นเกาะลำพู
สามศูนย์เป็นตัวใหม่ล่าสุดเลย แล้วก็เขาจะมีความพิเศษตรงที่ว่าใครที่ใช้น้องในทางทะเลเนาะไม่ว่าจะทำประมงหรือว่าเป็นการท่องเที่ยวตัวนี้เรียกได้ว่าตอบโจทย์มากๆเพราะว่าเขา
สถานที่ จัดแข่งเรือยาว หนึ่งเกาะลำพู มีต้นลำพู
มีการเคลือบด้วยนั่นเองค่ะ
ล้อมรอบ
ตัวนี้แหละที่พิเศษเพราะว่ากันสนิมได้แล้วก็การที่เขาออกแบบดีไซน์เนาะตัวนี้ต้องบอกว่าเขาสวยด้วยแล้ว
ขายอะไรเนี่ย
ไม่รู้เลยอีก
ก็ที่สำคัญแข็งแรงทนทานแล้วก็นิ่ม
ฮอนด้า
ฮอนด้าขายรถ
มากๆเลยนะคะใครที่ยังไม่เคย
เขาเรียก
อยากลองไหมคะ
เป็นเกาะเหรอเป็นแม่น้ำเหรอแม่น้ำตาปี
อยากลองเตรียมพร้อมที่จะลองกันแล้วใช่ไหมคะหนุ่มๆจ๋า
เออปีนี้ก่อนลำพู
เตรียมพร้อมกันแล้วเนาะเดี๋ยวเราจะให้ดูความพิเศษของเขาก่อนเลย
โน่นเกาะลำพู
ขายอะไรอ่ะ
แล้วกัน
เนี่ยนะต้นลำพู
ของเขาเราจะเห็นได้ชัดว่าสองตัวนี้จะมีความที่เห็นแตกต่างกันมากๆเลยใช่ไหมคะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของตัวเคลือบเขาเนาะที่เห็นได้ชัดว่าตัวนี้จะมีการเคลือบแล้วแน่นอนว่าการเคลือบของเขาจะป้องกันสนิมกันแน่นอนเลยและที่สำคัญไม่ว่าจะเป็นตัวเปิด
สถานที่แข่งเรือยาว เนี่ยสะพาน สะพานอะไร
เปิดปุ๊บจะเห็นได้ชัดว่าเฮ้ยเขาจะมีตัวที่ แตกต่างกันตรงนี้จะมีเขาเรียกว่าอะไรอะ
สะพาน สีตาปี
โซ่เนาะให้แบบมีความปลอดภัยแต่ว่าตรงนี้เขาก็จะไม่มีโซ่ใครที่สนใจนะคะก็มาดูก่อนได้แล้วก็ที่สำคัญแรงม้าของเขาตัวนี้ต้องบอกว่าใครที่ใช้กับ
เออสะพานสีตาปี
เครื่องยนต์เรือนะคะตัวนี้ต้องเหมาะมากๆเพราะว่า สิบหกจุดเก้า แรงม้าด้วยกันเลยแล้วก็
ขายรถ
นิ่มแข็งแรงทนทานแล้วก็ที่สำคัญนะคะกันสนิมได้ตัวนี้เราคิดค้นมาให้กับ
นั่นอะไรล่ะ